เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เขาอาจจะคิดว่าคุณเก่งขนาดนี้ คุณผ่านเรื่องราวมาขนาดนี้ คุณน่าจะมีแฟนไหม หรือคุณอาจจะ ติดครอบครัวมากๆ จนไม่มีเวลาให้ความรัก คุณทุ่มเทกับครอบครัวมากๆ จนเหมือนแบบคุณแบกภาระมากจนเกินไปอะ จนบางอย่างคุณเอาทุกปัญหาค่ะมาเก็บไว้หมด ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เขาเป็นห่วงอะเนาะ แล้วก็บางมุมอะค่ะ คุณก็เอาแต่ใจตัวเองมากๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนเข้มแข็งแล้วคุณเป็นคนที่สู้ด้วยตัวเองเนาะ มันก็จะมีมุมของความแบบมั่นใจในตัวเองจนแบบบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณดื้อนะคะ แล้วก็เขาไม่ชอบอันนี้เราน่าจะคิดว่าด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนให้ แล้วแบบคุณก็น่าจะให้กับทุกคน แต่บางทีอ่ะคุณให้กับคนที่ไม่ควรให้ เขาก็เลยเป็นห่วงคุณนะคะ หรือเขารู้สึกว่าคุณดีกับทุกคนน่ะ จนบางทีเขารู้สึกว่าเขาพิเศษไหมนะคะ แล้วก็ คุณเวลาคุณอยู่กับตัวเองอ่ะ คุณเป็นคนชอบเรียนรู้เนาะ แต่คุณแบบอยู่กับตัวเอง คุณอยู่กับหนังสือ หรือเวลาที่คุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัวเอง คุณจะลืมเขา เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขารู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนใจเย็นมาก มีความเป็นผู้ใหญ่มาก มากจนบางทีเขารู้สึกว่า เฮ้ย จะดีอะไรขนาดนั้น บางทีแบบเขาหรือใครทำไม่ดีกับคุณน่ะ คุณก็ไม่ค่อยได้ว่าใครอะเนาะ บางทีเขาก็รู้สึกว่าบางอย่างควรพูดบ้างก็ได้ หรือควรแสดงความรู้สึกออกมาบ้างก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าคนเราไม่จำเป็นจะต้องใจดีกับทุกคนขนาดนั้น และก็เนี่ย คุณเป็นคนที่เขากลัวว่าคุณจะมีครอบครัว กลัวว่าคุณจะมีแฟน หรือคุณเป็นคนที่เวลารักใครคุณรักจริงมากๆ แล้วคุณก็ทุ่มเทอยู่กับคนคนนั้น ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นห่วง หรือบางทีคุณอาจจะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะยึดติดกับครอบครัวมากเกินไป แบกภาระกับให้คนอื่นมากจนเกินไป จนบางทีอะค่ะ มันอาจจะกลายเป็นว่าคุณทุ่มเทเพื่อคนอื่นจนลืมมองเห็นความสุขนะคะของตัวเองก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็เป็นห่วงนะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ใช่ข้อเสียอะไรที่ร้ายแรงอะ มันออกแนวของความเป็นห่วงมากกว่าเนาะ จากที่เราเห็นน่ะ ขออีกหนึ่งใบละกัน เขาไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งมากจนเกินไป แล้วคุณก็เป็นคนมีเซนส์ แบบอ่านเดาใจใครหลายๆคนได้ แต่ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร เขาไม่สามารถอ่านเดาใจคุณได้ หรือเขาอาจจะ แบบเกลียดที่คุณรู้ทันน่ะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบเกลียดแบบนั้นนะ มันแบบมุมของความน่ารักอะ แบบรู้ทันเขาอีกแล้ว หรือเขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร แต่คุณรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนมีเซนส์ บางคนดูดวงได้นะคะ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่า มันแบบ รู้มากกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือสามารถที่จะหาข้อมูลหรือแบบ ดูไพ่ถึงเขาได้ แต่เขาไม่รู้ไงว่าคุณคิดอะไร มันเป็นประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ของเขาหรือว่าของคุณ มีอะไร ราศีกัน ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีมีน แล้วก็ราศีเมษค่ะ ขออีกหนึ่งใบละกัน ราศีธนู เราเห็นราศีพฤษภอยู่เมื่อกี้นี้ด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะ